พระวาจาประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล ในครั้งนั้น ยาโคบสั่งบรรดาบุตรว่า บัดนี้พ่อกำลังจะไปอยู่รวมกับบรรพบุรุษของพ่อ จงฝังพ่อไว้กับบรรพบุรุษของพ่อในถ้ำที่อยู่ในนาของเอโฟรนชาวฮิตไท คือในถ้ำที่อยู่ในทุ่งนาแห่งมักเปลา ตรงข้ามมัมเร ในแผ่นดินคานาอัน อับราฮัมซื้อถ้ำและทุ่งนาจากเอโฟรนชาวฮิตไท ไว้เป็นที่ฝังศพของตน เมื่อยาโคบสั่งเสียบรรดาบุตรเสร็จแล้ว เขาล้มตัวลงนอนบนเตียงและสิ้นใจ ไปรวมอยู่กับบรรพบุรุษ หลังจากบิดาสิ้นชีวิตแล้ว บรรดาพี่ชายของโยเซฟมีความกลัว พี่ชายจึงส่งคนไปบอกโยเซฟว่า บิดาของท่านสั่งไว้ ก่อนจะสิ้นใจว่า จงบอกโยเซฟด้วยว่า พ่อขอร้องลูก ให้อภัยการประทุษร้าย และบาปที่พี่ชายทำต่อลูก บัดนี้ขอท่านโปรดให้อภัยความผิดของผู้รับใช้พระเจ้าของบิดาของท่านด้วยเถิด เมื่อโยเซฟได้ยินคำพูดเช่นนี้ก็ร้องไห้ บรรดาพี่ชายมาหาโยเซฟ กราบลงต่อหน้าเขาพูดว่า พวกเรามาอยู่ต่อหน้าท่าน ขอเป็นทาสของท่าน แต่โยเซฟตอบว่า อย่ากลัวเลย ฉันไม่ใช่พระเจ้า จะตัดสินลงโทษท่านได้อย่างไร พวกพี่วางแผนทำร้ายฉัน แต่พระเจ้าทรงเปลี่ยนให้ร้ายกลายเป็นดี ดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ คือเพื่อรักษาชีวิตของหลายคนไว้ ดังนั้นพี่ๆอย่ากลัวไปเลย ฉันจะเอาใจใส่ดูแลพวกพี่ และลูกของพี่ โยเซฟให้คำมั่น แก่บรรดาพี่ชาย และพูดกับเขาด้วยความอ่อนโยน โยเซฟถึงแก่กรรมเมื่ออายุได้หนึ่งร้อยสิบปี พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาอัครสาวกว่า ศิษย์ย่อมไม่อยู่เหนืออาจารย์ และผู้รับใช้ย่อมไม่อยู่เหนือนาย ถ้าศิษย์เท่าเทียมกับอาจารย์ และผู้รับใช้เท่าเทียมกับนาย ก็เป็นการเพียงพอแล้ว ถ้าเขาเรียกเจ้าบ้านว่าเบเอลเซบูล เขาจะเรียกลูกบ้านร้ายกว่านั้นสักเท่าใด อย่ากลัวมนุษย์เลย ไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้ จะไม่ถูกเปิดเผย ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนเร้น จะไม่มีใครรู้ สิ่งที่เราบอกท่านในที่มืด ท่านจงกล่าวออกมาในที่สว่าง สิ่งที่ท่านได้ยินกระซิบที่หู จงประกาศบนดาดฟ้าหลังคาเรือน อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่อาจฆ่าวิญญาณได้ จงกลัวผู้ที่ทำลายทั้งกายและวิญญาณให้พินาศไปในนรก นกกระจอกสองตัว เขาขายกันเพียงหนึ่งบาทมิใช่หรือ ถึงกระนั้นก็ไม่มีนกสักตัวเดียวที่ตกถึงพื้นดิน โดยที่พระบิดาของท่านไม่ทรงเห็นชอบ ผมทุกเส้นบนศีรษะของท่านถูกนับไว้หมดแล้ว ดังนั้นอย่ากลัวเลย ท่านมีค่ามากกว่านกกระจอกจำนวนมาก ทุกคนที่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะยอมรับผู้นั้น เฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ และผู้ที่ไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราก็จะไม่รับผู้นั้น เฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ด้วย ข้อคิด พระเยซูเจ้าทรงเชื้อเชิญเราให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นจริง วิญญาณจะคงอยู่ แต่ร่างกายจะเสื่อมสลายและตายไป ผู้ข่มเหงข่าวดีของพระเจ้าไม่สามารถทำอะไรได้ มากไปกว่าการข่มเหงทางร่างกาย ในโลกอันจำกัดนี้ พวกเขาอาจทุบตีเรา ดูถูกเรา หรือแม้กระทั่งฆ่าเราให้ตาย แต่พวกเขาไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณของเรา หรือเอารางวัลนิรันดรของเราไปได้ ศรัทธาในพระเยซูคริสต์เป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ในทุกๆย่างก้าวของชีวิต แม้จะมีอุปสรรคมากเพียงใด หากเราเชื่อและไว้ใจในพระองค์ ความกล้าหาญในจิตใจ จะช่วยให้เราเผชิญกับการท้าทาย และการข่มเหงต่อความเชื่อของเราได้เป็นอย่างดี ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสาม